สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ผู้รัก ชื่นชอบพระเครื่อง พระบูชาวัตถุมงคลนะครับ วันนี้นะครับร้านเฮงดีพระบ้านพระเหมาราคาถูกนะครับพี่นำคลิปที่ EP ที่5นะครับพี่นำเสนอนะครับพี่วันนี้ก็มีพระอยู่พอประมาณนะครับพี่พอได้พระบ้านมาบ้างนะครับพี่ ได้พระทางสายนครสวรรค์พิจิตรมาก็พอสมควรนะครับพี่มีสมเด็จด้วยมีพระกิ่งโสธรด้วยนะครับพี่ อย่าลืมนะครับพี่กติกาเดิมเลยของเราเลยดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับพี่แล้วพี่ทักน้องมาได้เลยนะครับพี่หรือจะโทร 0962594093 นะครับพี่ผมยินดีรับพี่ทุกสายนะครับพี่อ้อแต่ว่าต้องปอรอนิดนึงพอดีผมก็ทำงานนะครับพี่เนาะอาจจะตอบช้าบ้างยังไงบ้างเนี่ยพี่ add ไลน์เลยพี่แล้วพี่ ไลน์มาไว้นะครับพี่ผม จะรีบดูแล้วก็รีบตอบกลับพี่ทันทีเลยนะครับพี่เมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่ง โทรมาหาผมผมก็กำลังขับรถอยู่โอ้ ผมก็แม่ใจร้อนอยากให้พี่ดูพระไวๆก็รีบจอดปั๊มถ่ายรูปให้พี่เขาดูนะครับพี่โอ้ ถ้าลูกค้าทักมาเนี่ยผมยินดีให้บริการเลยพี่แต่ว่าบางทีอาจจะติดธุระอยู่บ้างนะครับพี่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะยังไงถ้าช้านิดนึงก็อย่าว่าน้องนะครับพี่ก็อย่าลืมนะครับพี่ ID Line เฮงดี789นะครับพี่หรือว่าคลิกสแกน QR Code ก็ได้หรือ แล้วก็ผมจะ แนบลิงก์นะครับพี่อยู่ในคอมเมนต์นะพี่ผมปักหมุดไว้ให้เป็นคอมเมนต์แรกพี่สามารถกดที่ลิงก์นะครับพี่แล้วมันจะวิ่งเข้ามาที่ไลน์ผมเราสามารถกด add เพื่อนนะครับพี่แล้วพี่สามารถทักมาให้ผมได้เลยพี่ชอบองค์ไหนเนี่ย พี่แคปหน้าจอก็ได้นะครับพี่แคปหน้าจอมาเลยแล้วก็แจ้งมาเลยครับ จาก EP ที่5นะ ไอ้หนุ่ม พี่ชอบงาอ้าวพี่ชอบหลวงพ่อเดิม พี่ชอบสมเด็จอะไรพี่ก็ว่ามาเลยครับพี่รับรองครับพี่พระราคาถูกถูกครับพี่พระราคาหลักร้อยนะครับพี่เอ้าไม่พูดพร่ำทำเพลง เริ่มต้นที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะครับพี่นี่เลยนี่อันนี้จะเป็น นางกวักงาแกะนะครับพี่ปีม้านะครับพี่เป็นงา3ส่วนเนาะอันนี้ด้านหลังจะเป็นพระพุทธยืนปางประจำวันหรือวันจันทร์ใช่ไหมพี่ถ้าจำไม่ผิดเนาะปางห้ามญาติใช่ไหมแบบนี้ พี่ลองดูก่อนนะครับนี่ดูพี่ดู งาชิ้นหนาๆนะครับพี่เนาะชิ้นใหญ่ๆอยู่นะงาชิ้นใหญ่ๆอยู่นะครับพี่ดูแกะแบบนี้นะครับพี่เนาะ ตีได้เป็นที่ไหนบ้างก็อาจจะเป็นหลวงพ่อเดิมก็ได้นะครับพี่หลวงพ่อกันก็อาจจะมีได้นะครับพี่พี่ลองดูให้ชอบแล้วกันเนาะนี่ลองดูนะนี่พี่ครับผมโอเควันนี้ผมมานอกสถานที่นะอาจจะความพร้อมอาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แต่ว่า ยินดีให้บริการพี่ๆครับผมลองดูพี่ลองดูก่อนนี่เอ้าชัดไหม ชัดไหมครับชัดไหมครับ มีพี่คนนั้นบอกโอ้ยหนุ่มเองลงกล้องชัดๆหน่อยนิ่งๆหน่อยลูกอ้าววันนี้พยายามนะพี่นะพยายามละ พยายามจะให้พี่ดูให้ชัดที่สุดนะครับพี่ บอกน้องได้เลยครับพี่อยากดูองค์ไหนหรือว่าอยากได้หลวงพ่ออะไรพี่คอมเมนต์เพิ่มเติมไปได้เลยครับพี่ ถ้าผมเจอผมจะได้นำมาเนาะนำมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับพี่นี่ด้านหน้าพระพุทธเป็นแบบนี้อันนี้ด้านนี่ดูพี่ดูงาแกะ งาแกะนะครับพี่งาแกะนะอ้าวดู ดูให้ชอบนะพี่นะดูให้ชอบนะ แล้วพี่ทักทายกันมาเลยไอ้ตัวน้อยผมก็ไอ ไอ้ตัวน้อยผมก็ไอพี่ แต่ไม่เป็นไรครับพี่ยินดีให้บริการครับพี่เอานี่นะครับพี่ งา3ส่วนเนี่ยพี่งา3ส่วนเนี่ยเอา700บาทครับพี่ งา3ส่วนเอา700บาทนะครับพี่เนาะทักมานะพี่นะยินดีให้บริการเอาไป เอา ต่อมาเอานี่เขาเรียกว่าสิงห์ใช่ไหมพี่ สิงห์ ส่วนเขาเรียกอะไรสิงห์กรอบกระจกหรืออะไรสักอย่างนะครับพี่ลองดูอ่ะพี่ลองดูนะนี่ดูอย่างนี้ หางเขาไม่มีนะพี่นะหางเขาน่าจะหักไปนะครับพี่แต่ว่าเก่าดีนะผมดูว่าเก่าดีนะ เก่าดีนะพี่นะ ผมดูว่าเก่าดีนะพี่นะเอา ลองดูลองดูให้ชัดเจนก่อน ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะอ้าวเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่ไม่ต้องห่วงอันนี้เก่าจริงพี่ อันนี้เก่าจริง ยืนยันเลยว่าเก่าจริงๆผมเห็นแล้วเนี่ยงาเขาย่นเขาอะไรอย่างนี้เลยนะครับพี่ลองดูนะผมลงกล้องให้พี่ดูก่อนนี่ นี่โอ้พี่ดูอ่ะพี่ดูเอานะครับ พี่ดูนะครับนี่อ่ะ นี่ งาเขาแตกลายอย่างนั้นนะพี่นะ นี่โอ้โหชัดเจนเนาะพี่เนาะนี่ดูพี่ชัดเจนไหมอ้าวพี่ดูให้ชอบนะนี่งา ใช่ไหมใช่งาไหมเอ่ยพี่ลองดูนะ นี่เก่าดีนะพี่นะนี่เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูตรงนี้นี่ผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยพี่ดู เห็นไหมครับมันลั่นมันโอ้โหดูงามันลั่นใช่ไหมพี่อย่างเงี้ย เอาสิงห์เนี่ยเอา700เท่ากันนะพี่เนาะเอาสิงห์เอา700เท่ากันพี่ พี่ดูให้ชอบแล้วก็ทักน้องมานะครับเอาถัดไปนี่เอาบ้านเดียวกันเลย ทางสายนครสวรรค์นี่หลวงพ่อเดิมพี่เลี่ยมมาดูพี่ดูเลี่ยม งานเลี่ยมวินเทจใช่ไหมพี่เลี่ยมแบบเนี้ย เขาเลี่ยมไว้ใช้นะพี่เปิดหน้าเขาเลยสึกนะพี่เนาะ นี่โอ้เปิดหน้าเปิดหลังเลยนี่ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนาะโอ้โหปี2482นะครับพี่เหรียญยอดนิยมใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมลองดูสิซูมที่หน้าหลวงพ่อน้อย เห็นไหมโอ้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ บัวคมๆใช่ไหมพี่อ้าวบัวคมๆโอ้คมๆดีจังอ้อนี่อายุ82นี่ถ้าไม่ลงกล้องผมก็ไม่เห็นนะเนี่ยอ้าวละ นี่ครับพี่ด้านหลังดูยันซิเป็นยังไงบ้างอ่ะ ดูยันซิเป็นยังไงบ้างครับพี่ ชัดไหม ชัดเจนไหมครับพี่พอใจไหมอย่างนี้อ้าว นี่ครับวัดหนองโพใช่ไหมพี่ วันนี้ไฟผมเอามาดวงเดียวนะพี่นะมันก็เลยจะส่องแปลกๆนิดนึงอ้าวถ้าผิดพลาดยังไงพี่ผมรบขออภัยจริงๆนะพี่นะแต่ไม่ต้องห่วงนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่พี่ทักทายมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปเพิ่มเติมให้พี่ชมนะพี่เนาะอ้าว พี่ทักมาเลยพี่ทักมาเลยนะครับอ้าวหลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอา500 บาทพอพี่นี่เรียกวินเทจ500 บาทพอพี่ ตาลึกๆนะพี่นะเห็นเม็ดตานะผมว่า ลองดูอีกทีนะเดี๋ยวให้ดูเม็ดตาเห็นไหม นี่ยังพอเห็นเม็ดตาลึกๆนะครับพี่เนาะอ๋อลองดูนะพี่นะ500 บาท นี่อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนโอ้โหพี่ดู หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับนี่พี่ดูก่อน หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพี่โอ้โหดูเนื้อโลหะดิ พี่ดูเนื้อโลหะดิผมชอบนะอย่างเงี้ยเนาะโอ้โหดูดิ เก่าดีจังเลยผมว่าเก่าดีนะพี่พี่ลองดูนะเอาพี่ลองดูนะดูให้ชอบแล้วกัน ดูให้ชอบแล้วกันอยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ทักมาเลยเดี๋ยวผมดูให้ส่อง เนื้อให้ดูนะเห็นไหมเอ่ยโอ้ดูพี่ดู พี่ดูอ้าว พี่ดูก่อนชอบไหมอย่างนี้เนื้อโลหะแบบนี้ไฟเวลาส่องแล้วมันสีมันเพี้ยนนะพี่นะ เพราะว่าตัวจริงเขาจะเป็นสีแบบนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยพอซูมปุ๊บพอลงกล้องปุ๊บสีมันจะซีด นี่โอ้โหพี่ดูนี่นี่ใช่ไหมพี่ดูพระหล่อโบราณนี่พระหล่อโบราณนะครับพี่นะ เดี๋ยวให้ดูฐานหน่อยนี่ฐานเป็นแบบนี้นี่อ้าว ฐานเป็นแบบนี้ครับ ลองดูนะพี่นะหลวงพ่อเงินห้วยเขนเอา400 บาทครับพี่นี่400 บาทพอ เนาะผมไม่รู้พิมพ์เหมือนกัน รู้ว่าอย่างเงี้ยเป็น หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนาะ มานี่โอ้โหจอบเล็กเขาว่าอะไรมีจอบไม่มีจนนี่มีจอบไม่มีจนพี่ลองดูก่อนโอ้โหดู หน้าตาชัดเจนเลยอะเนาะเดี๋ยวจีวรชัดๆเลยพี่ เอาละพี่ลองดูก่อนนี่โอ้โหดูเก่าๆเลยนะ เนื้อหานี่สุดยอดพี่ดูเอาเลยนี่พี่ดูผมพยายามซูมให้พี่ดูนะ ก็พอได้อยู่พี่พอได้อยู่เนาะนี่เอาหูแบบนี้นี่พี่ดูอันนี้ดูอ่ะ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหหลังแบบนี้ปิ้นปลิ้นปิ้นปิ้น ดู มันไอตัวเล็กมันขำอะไร ขำใหญ่เลยลูกชายผมอ้าว สนุกสนานแล้วครับพี่ออกมานอกสถานที่นานๆได้มานอนโรงแรมสักทีนะครับพี่เนาะ เด็กก็สนุกนะครับพี่เนาะแต่เรามีหน้าที่หาเงินนะอ้าวละพี่ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเสียงรบกวนนะครับ พี่ลองดูเนาะนี่อุดหนุนน้องได้ไม่ต้องห่วงราคาหลักร้อยพี่อันนี้หลวงพ่อเงินเนี่ย400เหมือนกันจอบหลวงพ่อเงินก็400ห้อยเขียนก็400นะครับพี่ถ้าพี่ชอบพี่ทักทายมา อันนี้ โอ้โหมาที่นี้ดีกว่า สมเด็จนี่โหพี่ดู คลาสสิกไหมพี่ดูก่อน คลาสสิกไหมอย่างเงี้ย คลาสสิกไหมสมเด็จมี2องค์นะวันนี้เนาะนี่โอ้โหดู แดงๆนี่เขาลงอะไรลงรักเหรอปิดทองเหรอ เก่าๆนะพี่นะ นี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่ชัดเจนมาก ลงกล้องให้ดูแบบชัดเจนเลยพี่ ดูนะพี่นะนี่สมเด็จแต่ผมบอกตามตรงว่าผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นกุไหนนะพี่เนาะพี่ถ้าพี่รู้พี่ทักมาเลยนี่พี่ดูเนื้อดิเนื้อด้านในเขาสวยนะผมว่า เนื้อด้านในเขาสวยนะถ้าส่องไปแล้วนี่พี่ลองดูนะ พี่ลองดูนะนี่เนื้อด้านในเขาสวยนะนี่แต่ว่าเนี้ยเขาโดนอะไรปิดทองลงรักอะไรเขาเนี่ยแดงๆทาสีแดงๆปิดไว้นะครับพี่เนื้อในเขาสวยนะผมว่าเนี่ยถ้าได้ส่องเนื้อในนะครับพี่เนาะ นี่นะครับพี่ลองดูนี่ เดี๋ยวดูด้านหลังซินี่ให้ดูด้านหลังหน่อยนี่ โอ้โหดูเนื้อด้านหลัง พี่ชัดไหมชัดไหม ชัดไหมครับพี่อ้าวเนื้ออย่างนี้พี่ชอบไหม ถ้าชอบทักมานะพี่นะไม่แพงพี่อ้าวไม่แพงไม่แพง อันดูด้านข้างสิด้านข้างเป็นยังไงด้านข้างเขาจะเป็นเหมือนอะไรเนี่ยคาบอะไรสักอย่างนะครับพี่เนาะ พี่ลองดูพี่ลองดูเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นี่เนื้อมันจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเห็นบ้างเนี่ย ลองดูตรงนี้ก็ได้นี่ ดูนะพี่นะถ้าพี่ชอบนะพี่เนาะสมเด็จเนี่ยสมเด็จเนี่ยสมเด็จเอา400บาทนี่สมเด็จเอา400บาทพอพี่นี่สมเด็จเอา400บาทพอพี่ตรงฐานนะเดี๋ยวดูตรงฐานเนื้อเขาเปิดตรงฐานเยอะดิ ปั๊บ นี่พี่เห็นไหมนี่คลาสสิกไหมชอบไหมตรงฐานอย่างนี้ตรงนี้ชัดมากเลยพี่พี่ลองดูก่อนนะผมแชร์ให้ดูสัก1 2 3 4 5โอ้โหแล้วพี่รีบตัดสินใจ400บาทละพี่400บาทเท่านั้นละพี่เอ้ย400บาทนะครับพี่อ้าวมาสลับไหมเอานี่ก่อนดีกว่าเนาะพระกริ่งนี่พระกริ่ง พระกริ่งหลวงพ่อโสธรปี08นะพี่นะนี่อย่างนี้ พระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี08นี่นี่นะด้านหลังเขาเป็นอย่างนี้โสธรเขาจะเขียนเลยโสธร2508นี่ ด้านหน้าเนี่ยกรอบในลายพ้อยไปหมดแล้วพี่นี่ลองดูนี่นี่นี่อ่ะ เนื้อโลหะนะครับพี่นี่นี่ นี่พี่ลองดูนะ ถ้าชอบทักมาเลยนี่ ชัดเจนไหมพี่ชัดเจนไหมครับ ชัดเจนไหมครับชัดเจนไหมครับโอ้โหกรอบลายพ้อยเลยพี่ กรอบลายพ้อยเลยส่องไม่เห็นเลยทีนี้อ้าวเห็นไหม อ้าวพยายามซูมให้พี่ดูพยายามซูมให้พี่ดูให้พี่ดูให้ชัดเจนที่สุดอ้าวไม่เป็นไรถ้าอยากเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายรูปให้ชัดที่สุดนะพี่นะทักมาแล้วกันพี่กิ่งหลวงพ่อโสธรเนี่ยเอา400 บาทเท่ากันพี่400 บาทครับผมนี่400 บาทโอ้ดูเลี่ยมเลี่ยมแบบนี้งานเลี่ยมงานเลี่ยมแบบวินเทจใช่ไหมพี่อย่างเงี้ย งานเลี่ยมแบบวินเทจนะครับพี่ลองดูนะครับพี่นะ400 บาทเท่านั้นแหละครับพี่อ้าวละ นี่โอ้โห อีกหนึ่งองค์ครับพี่อีกหนึ่งองค์ของบ้านนี้เขาชอบสมเด็จนี่ผมได้มาอย่างนี้เลยพี่พี่ลองดูก่อนเนาะนี่ โหดู เกรดทะลุซุ้มใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ผมพอรู้งูงูปลาปลานะครับพี่นี่ให้พี่ดูก่อน โอ้ นี่ ลองดูก่อนนะพี่นะลองดูให้ชอบก่อนนี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูไม่ต้องห่วงครับพี่ นี่สมเด็จ พี่ดูก่อนเนื้อหาเป็นยังไงชอบไหมอย่างนี้ ชอบไหมครับนี่อันนี้ใช่ไหมเกศทะลุซุ้มเนี่ยเนาะพี่เนาะทะลุซุ้มออกไปนะครับพี่นี่เนื้อหาเป็นยังไงครับเนื้อหาเป็นยังไงครับ โอ้โหปึกปักปึกปักนะพี่นะ ถ้าพี่ชอบพี่ใช่พี่ทักมาเลยนี่พี่ดู เป็นยังไงครับพี่อ่ะ ลองดูมุมอื่นบ้างนี้เดี๋ยวจะหาให้ดูแค่นิดเดียวนี่พี่ดู เนื้อหานะครับพี่เนาะ พี่ดูเนื้อหาดูดูเนื้อหาดูนะ โอ้โหพี่ดู ด้านหลังนะนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นี่พี่ เนื้อแบบนี้พี่ชอบไหมถ้าชอบทักทายมาเลยพี่อ่ะอยากดูสมเด็จหน่อยหนู ทักมาพี่เดี๋ยวผมจัดการให้สมเด็จเนี่ยผมลืมบอก400 บาทพี่400เท่ากันเนี่ยสององค์เนี่ย400เท่ากันนี่ อยู่ที่พี่ชอบแบบไหนชอบความคลาสสิกแบบไหนแต่เนื้อหาเนี่ยใกล้เคียงกันพี่แต่ว่าองค์เนี้ยจะมีแบบลักหรือว่าทองเนี่ยปิดบังเนื้ออยู่นะพี่เนาะแต่องค์เนี้ยเนื้อหาเขาจะเปิดชัดเจนนะพี่นะดูเก่าๆมันๆดีครับพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายมาเนาะอ้าวองค์สุดท้ายแล้วพี่องค์สุดท้ายแล้วเหรียญหล่อนี่ใครอยากเป็นเจ้าสัวนี่เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวนี่พี่ดูนี่ดูให้ดูพี่ดูให้ชอบแล้วกัน นี่ด้านหลังนี้มีจานนะมีจานนะมีจานนะเนี่ยโอ้ชัดเจนรอยจานขึ้นชัดเจนนะครับพี่ลองดูนี่โอ้โห นี่ รอยจานชัดเจนเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย รอยจานชัดเจนนะพี่นะเหรียญหล่อเจ้าสัว จอบเจ้าสัวเหรอเหรียญหล่อเจ้าสัวอ้าว พี่ลองดูนะครับพี่ หล่อได้คมชัดลึกมากพี่ หล่อได้คมชัดลึกมากเลยครับพี่ลองดูนะนี่ ลองดูให้ชอบแล้วกันพี่แล้วทักทายน้องมาเลยนี่หล่อได้คมชัดลึกมากนะครับพี่เนาะ อ้าว ลองดูนะครับพี่โอเควันนี้มีเท่านี้นะพี่เนาะก็อย่าลืมนะครับพี่ พี่ชอบองค์ไหนพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะแล้วพี่ทักน้องมาเลยก็สะดวกที่สุดก็ในไลน์พี่มันจะง่ายเพราะว่า เราจะสามารถพูดคุยกันได้ว่าพี่อยากได้องค์ไหนพี่แคปรูปหน้าจอส่งมาให้น้องดูพี่อยากได้รูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยเดี๋ยวน้องถ่ายรูปไปให้พี่ดูเนาะพี่เนาะเรื่องราคาในหลักร้อยเอาหล่อเจ้าสัวนะลืม300 บาท มีคนสะกิดมาบอกว่าเอ้ยอย่าลืมบอกราคาเขาด้วยหล่อเจ้าสัว300 บาทเท่านั้นละพี่พี่ลองดูนะครับเนาะ ถ้าพี่ชอบตรงไหนพี่ทักทายมาเลยก็ กด ลิงก์ไลน์มันจะอยู่ในคอมเมนต์ผมปักหมุดไว้ให้พี่กดปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาเจอกันแล้วพี่แคปรูปมาเลยว่าจาก EP ที่4พระ เหรียญ หลวงพ่อเดิมอ้าวหรือว่าหลวงพ่อเงินหรือว่าสมเด็จ อยากได้รูปเพิ่มเติมบอกมาได้เลยครับพี่น้องถ่ายรูปให้ดูเนาะแล้วก็เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ EMS ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางผมขอบวกเพิ่ม50 บาทเนาะพี่เนาะเพราะมันมีค่าใช้จ่ายสำหรับการหักของเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ก็วันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับพี่ที่ช่วยอุดหนุนน้องๆนะครับพี่ให้น้อง มีรายได้นะครับพี่ก็ ต้องขอขอบคุณที่พี่เข้ามารับชมด้วยนะครับพี่ก็ยังไงนะพี่ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยพี่กดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe หรือกดติดตามไว้ให้น้องด้วยว่าถ้าน้องลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนให้พี่เข้ามาดูเป็นคนแรกพี่จะได้เห็นคลิปเห็นพระก่อนนะพี่เนาะพี่จะได้เข้ามาเลือกก่อนพระหลักร้อยพระราคาถูกๆนะพี่มีมาให้พี่ชมอยู่เรื่อยๆนะครับพี่เนาะยังไงรบกวนติดตามกันด้วยนะครับพี่และเป็นกำลังใจให้น้องอุดหนุนน้องๆด้วยนะครับพี่วันนี้เนี่ยก็ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยพี่ด้วยนะครับพี่ ก็พยายามดูแลแล้วก็ให้บริการพี่อย่างเต็มความสามารถนะครับพี่ วันนี้ไม่รบกวนเวลาพี่ๆแล้วนะครับยังไงขอลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ